สวัสดีค่ะ สืบสาวราวเรื่อง อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงคนแคระแล้วก็เอลฟ์กันค่ะ ถ้าพูดถึงคนแคระแล้วก็เอลฟ์แล้วเนี่ย เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักกันทุกคนแน่นอน เพราะว่าตัวละครสองตัวนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในการ์ตูนหรือว่าในนวนิยาย แล้วก็ภาพยนตร์ละครแฟนตาซีต่างๆเลยนะคะ นอกจากอยู่ในเทพนิยายและการ์ตูนหลายเรื่องแล้วเนี่ยเขายังทำออกมาหลายรูปแบบมากๆเลย คือมันมีภาพจำที่ติดตามค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนแคระหรือว่าเอลฟ์ก็ตามนะคะ แล้วทุกคนอยากรู้ไหมนะคะว่าคนแคระแล้วก็เอลฟ์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง และมีตำนานอะไรที่พูดถึงสิ่งมีชีวิตทั้งสองสิ่งนี้บ้าง เราจะมาเล่าจากตำนานความเชื่อจากหลาย ๆ พื้นที่ที่เขาพูดถึงกันเลย แล้วก็อย่างเคยนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะคะ แล้วถ้ากดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ คนแคระและเอลฟ์เนี่ยมีหลายลักษณะมากๆเลยนะคะ คือถ้าเป็นที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาก็อาจจะเป็นเอลฟ์ในวันคริสต์มาสนะคะ ที่จะเป็นเอลฟ์ตัวเล็กๆที่คอยช่วยซานต้าในการจัดเรียงของขวัญหรือเตรียมของขวัญเอาไว้ส่งให้เด็กๆอะไรอย่างนี้คือตามการ์ตูนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน ส่วนคนแคระนี่ก็คืออย่างที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาในการ์ตูนเรื่อง Snow White เลย ก็คือจะเป็นคนตัวเล็กนะคะที่ชอบขุดเจาะหาแร่ตามดินแล้วก็อัญมณีก็คือเหมือนคนแคระในภาพจำเนี่ยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่คลั่งไคล้ในอัญมณีแล้วก็สมบัติมากๆนะคะ แต่ว่าภาพจำเอลฟ์ที่ใครหลายๆคนน่าจะติดตากันแบบอย่างดีเลยตราตรึงใจที่ไม่ใช่การ์ตูน น่าจะเป็นภาพจำที่แบบว่ารูปร่างเหมือนมนุษย์ แล้วก็หน้าตาดีสวยหล่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนในเรื่อง The Lord of the Ring ใช่ไหมล่ะคะด้วยความที่ภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring แล้วก็ The Hobbit เป็นที่โด่งดังมากๆมันทำให้ภาพจำของเอลฟ์เนี่ยแตกต่างไปจากภาพจำเดิมๆในการ์ตูนนะคะที่เรารู้กันก็คือจะผิวขาวหน้าตางดงาม แล้วก็ผิวขาวซีดอยู่แต่ในป่าอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยสุงสิงกับมนุษย์ เราจะมาพูดถึงการกำเนิดของคนแคระแล้วก็เอลฟ์กันเลยดีกว่า เอาเป็นตามความเชื่อของนอร์สก่อนละกันนะคะว่าเขาเชื่อว่าเอลฟ์และคนแคระเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ หลังจากที่ยักษ์อีเมียตายลง ร่างกายของยักษ์อีเมียก็เริ่มเน่าจนทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาสองอย่าง เทพทั้งสามได้มอบความรู้สึกนึกคิดจิตวิญญาณ แล้วจึงเปลี่ยนรูปร่างให้เข้ากับนิสัย พวกที่ทำท่าทางโลภชอบขู่คำราม และโค้งตัวคุยเขี่ยพื้นดิน สามารถรอดชีวิตได้โดยที่พวกอื่นตาย เทพสร้างให้เป็นคนแคระหรือ dwarf ให้ไปอยู่ในอาณาเขตสวาทันไฮม์ใต้พื้นผิวแผ่นดินมิดการ์ดซึ่งพวกมันสามารถขุดดินหาแร่มีค่า และอัญมณีมาเก็บไว้เป็นสมบัติได้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าโผล่ขึ้นมายามกลางวัน เพราะถ้าโดนแดดเพียงนิดเดียวก็จะทำให้กลายเป็นหินทันที ส่วนอีกพวกหนึ่งที่ไม่มีความโลภเป็นพวกที่มีจิตใจดี ได้รับการเปลี่ยนรูปร่างให้สวยงาม ตัวเบาเหมือนอากาศเรียกว่าเอลฟ์ ได้อาณาเขตอัลฟ์ไฮเป็นดินแดนแห่งเอลฟ์ขาวหรือเอลฟ์สว่าง อยู่ระหว่างแอสการ์ดกับมิดการ์ด สิ่งมีชีวิตพวกนี้มีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนแคระถิ่นที่อยู่พวกเขาปลอดภัย และสามารถมาเที่ยวเล่นโลกมนุษย์ได้โดยที่ไม่มีอันตราย เหตุนี้จึงทำให้เหล่าคนแคระไม่ชอบเหล่าเอลฟ์ บ้างก็ว่าจุดกำเนิดของคนแคระเกิดจากซากศพของอีเมียที่เริ่มเน่า จนมีหนอนออกมาจากร่างกายของยักษ์อีเมีย เทพทั้งสามมอบความรู้สึกนึกคิด จิตวิญญาณและความชอบในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆให้กับพวกมัน และสร้างให้กลายเป็น dwarf หรือคนแคระ และจากการที่โอดินใช้กะโหลกของยักษ์อีเมียทำเป็นท้องฟ้า เทพโอดินได้ให้คนแคระทั้งสี่ตนทำหน้าที่แบกท้องฟ้านั้นไว้ทั้งสี่ทิศ ซึ่งคนแคระทั้งสี่มีนามว่านอตทรี ซูทรี ออสทรี และเวสทรี ด้วยชื่อของคนแคระทั้งสี่นี้เอง จึงกลายเป็นที่มาของทิศทั้งสี่ในภาษาอังกฤษก็คือนอตทรีคือ North ทิศเหนือ ซูทรีคือ South ทิศใต้ ออสทรีคือ East ทิศตะวันออก และเวสทรีก็คือ West ทิศตะวันตกนั่นเอง และที่คนแคระต้องไปอยู่ใต้ดินอันมืดมิด เพราะว่าพื้นดินเนี่ยคือร่างกายของอีเมีย เดิมทีก็เป็นบ้านของคนแคระอยู่แล้ว คนแคระคือจิตวิญญาณแห่งดินและความสมบูรณ์ และมี skill ที่สุดเทพ คือจะเป็นอัจฉริยะทางด้านการสร้างอาวุธ การตีเหล็ก รวมไปถึงการทำอาวุธวิเศษให้กับเหล่าเทพเจ้า เป็นความสามารถที่เผ่าพันธุ์อื่นเนี่ยเทียบไม่ได้ และคนแคระยังมีความรู้ทางด้านไสยเวท โลหะ อัญมณี และแร่ธาตุใต้ดิน คอยให้นิมิตชี้นำแก่ผู้ที่ใช้คริสตัลบำบัดต่างๆ โดยนิสัยของคนแคระมักจะมีภาพลักษณ์ที่โลภมาก ชอบสมบัติ และชอบดื่มเหล้าแอล ตัวเหม็นโมโหง่าย พูดจาขวานผ่าซาก และยังมีราคะหนาอีกด้วย มาต่อกันที่เรื่องของเอลฟ์กันบ้างนะคะ จุดกำเนิดของเอลฟ์ตามตำนานนอร์สและตำนานปรัมปรา ในกลุ่มประเทศเจอร์เมนิก หรือสแกนดิเนเวียและเยอรมัน ก็คือพวกเอลฟ์ได้ตื่นขึ้นมาในยุคที่หนึ่งของยุคแห่งพฤกษาที่ริมทะเลสาบคุยวิเอเนน ทางตะวันออกของมิดเดิลเอิร์ธ เวลานั้นโลกอาดายังไม่มีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ มีแค่เพียงแสงสว่างจากแสงดาว พวกเอลฟ์จึงมองเห็นแสงดาวเป็นสิ่งแรกและหลงรักในแสงดาวเหล่านั้น เทพโอโรเมเป็นวาลาองค์แรกที่มาพบการตื่นของพวกเอลฟ์และนำข่าวกลับไปแจ้งยังวาลินอร์ ในยุคนั้นวาลาทั้งปวงอาศัยอยู่ที่วาลินอร์บนทวีปอามัน ส่วนมิดเดิลเอิร์ธที่พวกเอลฟ์อาศัยอยู่นั้น ตกอยู่ใต้การก่อความวุ่นวายของเมลคอร์ เมลคอร์ยังลอบจับตัวเอลฟ์บางคนไปทรมานและดัดแปลงให้กลายเป็นออร์ค เหล่าวาลาจึงแนะนำให้พวกเอลฟ์อพยพมาอยู่ที่ทวีปอามันด้วยกัน เมื่อนั้นจึงเกิดเป็นการเดินทางครั้งใหญ่ เป็นเหตุให้เกิดการแบ่งชาติพันธุ์ของเอลฟ์เป็นกลุ่มต่างๆ ส่วนเอลฟ์ในตำนานยุโรปเหนือ เป็นตำนานพวกสแกนดิเนเวียได้แก่ ไอซ์แลนด์ สวีเดน เดนมาร์ก และนอร์เวย์ ซึ่งเอลฟ์ของชาวยุโรปเหนือจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเรียกว่าเอลฟ์สว่าง กับอีกกลุ่มเรียกว่าเอลฟ์มืด ซึ่งพวกเอลฟ์มืดเนี่ยจะอยู่ใต้ดิน และมีความชำนาญด้านโลหะ โลกของเอลฟ์สว่างมีชื่อว่าอัลฟ์ไฮซึ่งอยู่สูงกว่ามิดการ์ดหรือโลกมนุษย์ ว่ากันว่าอัลฟ์ไฮอยู่ใกล้เคียงกับแอสการ์ดหรือดินแดนเทพของคณะเทพเอเชีย ซึ่งเป็นเผ่าเทพที่ทรงอำนาจที่สุด สรุปก็คือเอลฟ์สว่างจะมีระดับที่สูงรองลงมาจากระดับเทพนั่นเอง และเอลฟ์สว่างเนี่ยมีรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ มีความสวยงามทั้งชายและหญิง แต่บทบาทของเอลฟ์สว่างในตำนานยุโรปเหนือนั้น แทบไม่ได้รับการใส่รายละเอียดเท่าไหร่ รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่มีระบุว่าเชี่ยวชาญด้านใดเป็นพิเศษ Dark Elf หรือเอลฟ์มืด โลกของเอลฟ์มืดนั้นมีชื่อว่าสวาทันไฮม์ซึ่งจะอยู่ใต้ดิน ซึ่งก็คืออยู่ใต้โลกมนุษย์นั่นเอง แต่ยังไปไม่ถึงนิเฟลไฮม์พวกเอลฟ์มืดของตำนานยุโรปเหนือนั้น แสงแดดสำหรับพวกเอลฟ์มืดถือเป็นสิ่งที่มีพิษมีภัยเลยทีเดียว เพราะแสงแดดจากดวงอาทิตย์นั้นสามารถทำให้มันทรมานแล้วก็กลายเป็นหินได้เลย ในบางครั้งนะคะ พวกเอลฟ์มืดเนี่ยมักจะถูกระบุว่ามีลักษณะคล้ายกับคนแคระ ตรงส่วนนี้เนี่ยก็ยังเป็นที่สับสนเป็นอย่างมากนะคะ เพราะตำนานทางยุโรปเหนือเนี่ยก็ได้มีการระบุถึงลักษณะของพวกเหล่าคนแคระไว้อยู่แล้วด้วย โดยโลกของคนแคระเนี่ยมีชื่อว่านิดาเวลี ซึ่งน่าจะอยู่ใกล้กับสวาทันฮัมของพวกเอลฟ์มืดนั่นเอง และยังมีตำนานโบราณบางแห่งนะคะ ที่ได้มีการบันทึกเรื่องราวของภูตเอลฟ์ตนหนึ่งไว้ด้วย นางเอลฟ์ผู้นี้คลุมร่างด้วยผ้าไหมและเป็นสตรีร่างเล็กๆ ที่สวยงามที่สุดเท่าที่คนเคยพบ เมื่อครั้งกษัตริย์เฮลกิออกไปเที่ยวป่า ก็ได้พบภูตตนนี้เข้า จึงได้ทำการขืนใจภูตเอลฟ์ตนนี้ เอลฟ์ในนิยายปรัมปราที่อยู่ในลำนำพื้นบ้าน ส่วนใหญ่มักเป็นภูตเพศหญิง ชาวสวีเดนก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเอลฟ์ว่าเป็นเหล่าภูตเด็กหญิงผู้งดงาม น่าตื่นตะลึง อาศัยอยู่ในป่ากับกษัตริย์เอลฟ์ พวกเอลฟ์มีอายุยืนยาวมาก และมักรื่นเริงไร้แก่นสาร วันๆจะร้องเพลง ร่ายรำไปอย่างมีความสุข แต่บางที่ก็บอกว่าเอลฟ์จะดุร้าย เกรี้ยวกราดหากถูกบุกรุก ปกติแล้วจะไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าถูกทำให้โมโหก็จะตอบโต้อย่างน่ากลัว แม้จะมีร่างเล็กแต่ก็มีมนุษย์ที่หลงรักภูตเอลฟ์ สายเลือดผสมระหว่างเอลฟ์กับมนุษย์ จึงเริ่มต้นมาจากความเชื่อเก่าแก่ในตำนานนอร์สโบราณ เมื่อมีราชินีชาวมนุษย์ผู้หนึ่งได้รักกับภูตเอลฟ์ และได้เสียกันจนให้กำเนิดวีรบุรุษคนหนึ่งชื่อฮอกนี ส่วนนางเอลฟ์ที่ถูกกษัตริย์เฮลกิขืนใจก็ได้ให้กำเนิดธิดานามว่าสกุล ในมหากาพย์หลายเรื่องของตะวันตกเล่าว่า พวกที่สืบทอดเชื้อสายมาจากเอลฟ์มักเป็นผู้ที่งดงามยิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป แต่พวกเอลฟ์ในตำนานของเดนมาร์กจะแตกต่างไปอีกแบบ เพราะได้บันทึกไว้ว่าพวกเอลฟ์เป็นภูตตัวเล็ก มีปีกเหมือนแมลงตัวเล็กๆ เคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเอลฟ์แห่งกุหลาบ ซึ่งหมายถึงพวกที่มีตัวเล็กมากจนสามารถใช้ดอกกุหลาบเป็นบ้านได้ ในนิทานพื้นบ้านเก่าแก่ของเดนมาร์กเล่าถึงเอลฟ์ว่าเป็นภูตสาวผู้สวยงาม อาศัยอยู่ตามเนินเขา นางจะเต้นรำกับชายหนุ่มจนกว่าชายหนุ่มจะสิ้นใจตาย ว่ากันว่าถ้ามนุษย์คนใดหลงเข้าไปในป่าลึกแล้วไปแอบดูพวกเอลฟ์เริงระบำกันอยู่นั้น ช่วงเวลาที่เฝ้ามองการเริงระบำของพวกเอลฟ์มนุษย์จะรู้สึกว่าตนกำลังดูการเต้นรำนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ว่าความเป็นจริงนั้น เวลาได้ล่วงผ่านไปนานหลายปีมากแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างเอลฟ์กับมนุษย์ที่น่าเศร้า มีปรากฏในวรรณกรรมของเรื่องชินมารินริออน ชายหนุ่มผู้เป็นมนุษย์คนหนึ่งได้รับเชิญจากราชินีเอลฟ์ให้ไปเต้นรำด้วยกันในงานเลี้ยง แต่เขาปฏิเสธเพราะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากเขาเข้าร่วมการเต้นรำนั้น วันต่อมาขณะที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านเพื่อไปงานวิวาห์ของตนเอง ราชินีเอลฟ์เสนอให้ของขวัญแก่เขา แต่เขาปฏิเสธ นางจึงขู่จะฆ่าเขาหากเขาไม่ยอมเต้นรำกับนาง เขารีบขี่ม้าหนีไป แต่ก็ต้องตายด้วยโรคร้ายที่ราชินีเสกมนต์ส่งโรคร้ายให้ติดตามไป เมื่อเจ้าสาวของเขาทราบข่าวก็หัวใจสลายและตรอมใจตายตามเขาไปด้วย ส่วนทางฝั่งเยอรมันนะคะเล่าเรื่องภูตเอลฟ์ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ส่องสว่าง อาศัยอยู่บนสวรรค์ บางก็บอกว่าพวกเอลฟ์เป็นภูตที่ซุกซนและชอบเล่นแผลงๆ นำความเจ็บป่วยมายังผู้คนและสัตว์เลี้ยง บางครั้งก็นำเอาฝันร้ายมาให้ผู้ที่กำลังนอนหลับด้วย สมัยก่อนในสแกนดิเนเวีย เวลาใครเจอผีอำ คือรู้สึกเหมือนโดนทับที่หน้าอกจนขยับตัวไม่ได้ ก็จะโทษว่าเป็นเพราะภูตเอลฟ์มานั่งทับนะคะ ทางอังกฤษเล่าเรื่องเอลฟ์ว่าเป็นภูตที่มีแต่เงา ร่างเป็นแสงสว่าง มีทั้งเอลฟ์สว่างและเอลฟ์มืด สามารถหายตัวได้ และเป็นภูตที่ฉลาดรอบรู้มาก อย่างไรก็ดี เอลฟ์เป็นภูตที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ในหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ มีพวกเอลฟ์เป็นภูตที่เป็นเหมือนสัตว์ประหลาด ในขณะที่หนังและเกมต่างๆเนี่ยก็จะแสดงตัวตนของเอลฟ์ว่าเป็นภูตร่างเล็กที่ไม่มีพิษมีภัยกับมนุษย์ มาที่ตำนานของ Dark Elf กันบ้างนะคะ เขากล่าวไว้ว่า Dark Elf ก็คือเอลฟ์ที่ใช้เวทมนต์มืดมากกว่าเวทมนต์สว่าง พวก Dark Elf เนี่ยส่วนมากจะฉลาดแกมโกง แถมยังมีนิสัยเจ้าเล่ห์ โดยปกติมักจะซ่อนตัวอยู่ภายในป่ามืด Dark Elf แต่เดิมมีชื่อเรียกว่า Brown Elf และเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อสายเอลฟ์ แต่ถูกเนรเทศ เนื่องจาก Brown Elf ร่ำเรียนแต่มนต์ดำ เพื่อไปต่อสู้กับมนุษย์ และอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านอาซิเลส อาณาจักรวิจิตรตระการตาที่สร้างกันใต้ดิน Dark Elf มีลักษณะคล้ายเอลฟ์สว่าง เพียงแต่มีสีผิวที่เข้ม เนื่องจากกำเนิดจากเทพแห่งวายุ และบูชาเทพแห่งวายุใต้ดิน Dark Elf หญิงมีลักษณะสวยงามมากๆ หน้าตาเข้ม โฉบเฉี่ยว ดูลึกลับและเย่อหยิ่ง มีบุคลิกสง่างาม มีสรีระที่ชายทุกเผ่าพันธุ์หลงใหล Dark Elf เนี่ยมีความสามารถพิเศษต่างๆ คล้ายเอลฟ์สว่างเลยก็คือ กลั้นหายใจในน้ำได้ดี คล่องแคล่ว ว่องไว และมีไหวพริบดีมาก แต่เนื่องจาก Dark Elf มีการฝึกฝนอย่างหนักและค่อนข้างโหดร้าย จึงทำให้ Dark Elf มีพลังอำนาจทั้งการต้านเวทมนต์จากศัตรู และการร่ายเวทที่มีอานุภาพรุนแรง เฉียบขาดกว่าเอลฟ์สว่างและเผ่าพันธุ์ใดๆ แต่ข้อเสียคือแทบจะไม่มีเวทมนต์การรักษาเลย และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของคนแคระแล้วก็เอลฟ์นะคะ ที่มีความหลากหลายมากๆ ตามความเชื่อในแต่ละพื้นที่แบบจริงๆเลย ถ้าใครอยากให้เจาะลึกแบบว่าเผ่าพันธุ์เอลฟ์เลย หรือว่าเจาะลึกคนแคระเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ถ้าหากทุกคนชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อยากจะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เยอะๆ หรือจะกดกระดิ่งด้วยเลยก็ได้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันอีกที อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย